สวัสดีครับ ผมชื่อเมธนะครับ อายุ สี่สิบห้า ปีครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวานครับ เพราะว่าอาการจากร่างกายนะครับเหนื่อยล้ามาก แล้วก็มีอาการตาพร่ามัวอีกด้วยครับ แล้วก็ชาที่เท้าที่มืออีกด้วยครับ ผมก็เลยไปหาหมอนะครับ คุณหมอนะครับบอกว่าน้ำตาลในเลือดผมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยอะครับโอ้โหพอผลออกมาแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกกังวลมากๆเลยครับ แต่โชคดีนะครับที่ผมได้คำแนะนำจากคุณหมอให้ผมรู้จักผลิตภัณฑ์ Sattochi นี่เนี่ยครับ สกัดจากธรรมชาติ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เห็นผลเร็วนะครับ ยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ ผมทานวันละแค่ สอง เม็ดนะครับหลังอาหาร แล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สอง สัปดาห์นะครับ อาการของผมเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยละครับ จากน้ำตาลในเลือดนะครับ สองร้อยเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ร้อยเดียวเองครับผมต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับ ขอบคุณ Sattochi มากๆเลยครับ ตั้งแต่ใช้ Sattochi มานะครับ ดวงตาของผมเนี่ยรู้สึกว่าสดใสขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการชามือชาเท้าเลยครับ แล้วก็ปัสสาวะตอนคืนเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยครับ กินดีมากครับ แล้วเรื่องการนอนเนี่ยก็หลับสนิทหลับสบายเลยครับ นอกจากนี้นะครับเม็ดฟู่ Sattochi นะครับ ตัวนี้นะครับยังช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากอาการเบาหวานนะครับ โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงอะไรเลยครับ หลังจากใช้ไปหนึ่งเดือนนะครับ ร่างกายแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ และไม่ต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องทาน Sattochi อีกต่อไปเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นวิธีการรักษาเบาหวานที่มีประสิทธิภาพมาก ประสิทธิภาพที่สูงนะครับ ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนเลยครับ แนะนำเลยครับ รีบสั่งมาลองดูกันนะครับ ได้ผลแน่นอนครับ